เรื่องราวของวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือว่าของเขมรต่างก็รู้จักกันแพร่หลายเป็นอย่างดีมานมนานไม่แพ้กัน ที่แม้ว่าอาจจะแตกต่างกันในท้องถิ่นและที่มาที่มักจะเรียกกันติดปากว่าไสดำและไสขาวแต่ก็ล้วนมีความเข้มขลังไม่แพ้กันทั้งสองด้าน แม้ว่าเป้าหมายอาจจะไม่ค่อยตรงกันมากนัก และหลายครั้งหลายหนตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาก็เคยมีคนเอาวิชาอาคมที่ตนเองนั้นไปร่ำเรียนมาใช้ไปทำร้ายหรือว่าลองของกับอีกฝั่งให้ได้ยินให้เห็นกันอยู่เป็นประจำ วิชาทางด้านไสยดำส่วนมากจะเกิดขึ้นจากวิชาอาคมและของอาจม ที่มักจะชอบนำเอามาใช้ทำพิธีกรรมต่างๆแต่วิชาทางไสขาวนั้นส่วนมากจะเกิดจากความเข้มขังของพลังสมาธิที่ฝึกปฏิบัติจนแก่กล้าบวกกับวิชาอาคม ที่หมู่บ้านริมชายแดนไทยเขมร ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น มีทั้งคนไทยที่มีเชื้อสายเขมรและเชื้อสายไทยอีสานอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมาเนิ่นนานตั้งแต่อดีตไม่เคยจะมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้น แม้แต่เรื่องที่เกิดจากของคนที่มีวิชาอาคมที่ต่างก็รู้กันดีว่าคนในหมู่บ้านที่มีกันทั้งสองฝั่งไทยเขมรเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ชาวบ้านในหมู่บ้านที่เก่งเรื่องวิชาอาคมก็มีกันทั้งสองด้าน แต่ก็ไม่เคยมีใครมีปัญหาหรือว่านำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนเมื่อมีญาติพี่น้องของคนที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งก็เป็นเชื้อสายทางเขมรได้เข้ามาเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ก็มีญาติพี่น้องของชาวบ้านที่มาครั้งหลังสุดซึ่งเป็นสองผัวเมียที่มาเยี่ยมเยียนและพักอาศัยอยู่กับบ้านญาติหนึ่งคืน หลังจากนั้นรุ่งเช้าจึงได้เดินทางกลับแต่ขณะที่สองผัวเมียเดินทางเลยออกไปจากหมู่บ้านไกลประมาณสัก2 กิโล 3 กิโลได้ระหว่างทางกลับเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นโดยที่ทั้งสองไม่ทันได้ระวังตัว ทำให้คนที่เป็นเมียนั้นถึงขั้นต้องเสียชีวิตกันเลยทีเดียวที่จู่ๆก็มีเสือลายพาดกรพุ่งกระโจนเข้ามาทำร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวมันพุ่งกระโจนใส่คนที่เป็นผัวก่อนแต่ดูเหมือนว่ากรงเล็บและคมเขี้ยวของมันจะไม่สามารถทำอะไรได้ ในขณะที่คนที่เป็นผัวกำลังมึนงงอยู่นั้น มันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่คนที่เป็นเมียจนตายคาปากเพราะเห็นว่าไม่สามารถจะทำอันตรายคนที่เป็นผัวได้เมื่อฆ่าเหยื่อตายแล้วก็กะว่าจะลากเอาไปกินด้วยแต่เมื่อคนที่เป็นผัวพอตั้งสติได้ก็รีบชักเอามีดอาคมของตนเองที่พกติดตัวมาด้วยพุ่งกระโจนเข้าใส่ทิ่มแทงเสือลายพาดกรตัวนั้นแต่ว่ามีดอาคมก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายเสือลายพาดกรนั้นได้เช่นกัน ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาอยู่พักใหญ่ จนเมื่อเห็นว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้ และรู้สึกเหนื่อยล้าไปด้วยกันทั้งคู่ สุดท้ายเสือลายพาดกรก็พุ่งกระโจนหนีหายไปในป่า คนที่เป็นผัวหันมาเห็นเมียก็พบว่าเมียได้ตายไปแล้ว ก็รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาเป็นอย่างมาก และพอจะรู้ว่าเสือลายพาดกรตัวนั้นคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปอย่างที่เคยเห็น มันต้องเป็นเสือสมิงที่เกิดจากวิชาอาคม เพราะแม้แต่คมมีดที่ลงอาคมมาเป็นอย่างดี ยังไม่สามารถที่จะทำอันตรายมันได้เลย และเข้าใจว่าคงจะเป็นคนในหมู่บ้านที่ตามออกมาจนถึงในป่า ด้วยความแค้นหลังจากที่จัดการฝังร่างของเมียเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้เดินทางย้อนกลับไปที่ชายป่าใกล้กับหมู่บ้าน แต่ไม่ได้เข้าไปที่บ้านของญาติตนเอง แอบซุ่มทำพิธีอะไรบางอย่างขึ้นที่ชายป่านั่นด้วยวิชาอาคมของตนเองที่ก็มีติดตัวมาไม่น้อยเช่นกัน เรียกเสือสมิงตัวนั้นให้มาประจันหน้ากันอีกครั้งในช่วงหัวค่ำขณะที่ในวัดของหมู่บ้าน ก็ยังมีพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าช้าอย่างสงบจู่ๆกระแสจิตของท่านก็สามารถที่จะสัมผัสจับกระแสของผู้ที่ใช้วิชาอาคมได้เพราะว่ามันเป็นกระแสของความเกลียดแค้นอำมหิต ผิดกับทุกครั้งที่พระอาจารย์สามารถจะสัมผัสกับชาวบ้านที่มีวิชาอาคมได้หลายคนท่านรู้สึกผิดปกติเพราะว่าอยู่มาเนิ่นนานไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านมาก่อน กระแสจิตเหมือนกับว่ากำลังจะเรียกศัตรูคู่อาฆาตของตนเองออกไปหาท่านจึงได้เพ่งญาณสมาธิเพื่อจะสำรวจดูว่าเกิดอะไรขึ้น จนได้รู้ว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านได้นำเอาวิชาอาคมของตนเองไปใช้ในทางที่ผิดๆหรืออาจจะเกิดจากวิชาอาคมที่เป็นไสยดำนั้นย้อนเข้าตัวเองเข้าจนเกิดไปทำร้ายคนอื่นถึงขั้นตายแถมยังจะเอาเหยื่อกลับมากินเข้าอีกเพราะชาวบ้านที่เป็นเสือสมิงที่ไปฆ่าเมียของคนอื่นตายซึ่งก็เป็นคนที่มีเชื้อสายทางฝั่งเขมรเช่นเดียวกัน เพียงเพราะอยากที่จะลองของหรือวิชาอาคมที่เป็นสายเดียวกันเพราะเห็นว่าผู้ที่มานั้นมาจากต่างถิ่นก็คงน่าจะมีวิชาอาคมที่เข้มขลังไม่แพ้กัน แต่เมื่อจัดการกับเหยื่อคนที่เป็นเมียจนตายแล้วก็เกิดความรู้สึกอยากจะลากเอาเหยื่อนั้นไปกินซะอีกตามสันดานของสัตว์ร้ายทั่วๆไปถึงแม้ว่าจะเกิดจากวิชาอาคมก็ตามแม้ว่ายังจะไม่ได้สัมผัสกับรสชาติของเนื้อหนังมนุษย์ แต่ไม่วันใดวันหนึ่งอาจจะเกิดเรื่องราวหลายๆกับชาวบ้านตามมาได้ ระหว่างที่พระอาจารย์กำลังเข้ายานตรวจสอบอยู่นั้น ทั้งสองก็ได้ออกไปประจันหน้ากันแล้ว ฝ่ายที่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเป็นเสือสมิงอีกฝ่ายมีมีดลงอาคมกับวิชาของตนเองที่ติดตัวมาแม้ว่าตนเองจะไม่สามารถกลายเป็นเสือสมิงได้ แต่ก็สร้างหุ่นพยนต์ขึ้นมาสู้กับเสือสมิงได้เช่นกัน แต่วิชาอาคมถึงแม้ว่าจะเป็นไสยดำเขมรด้วยกัน ดูเหมือนว่าคนที่เป็นเสือสมิงจะมีวิชาที่แก่กล้ากว่าก็เลยสามารถจะทำลายหุ่นพยนต์ได้อย่างง่ายดาย จนเกิดการต่อสู้กันระหว่างคนกับเสือสมิงขึ้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ไปมาเหมือนกับช่วงสายๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับกันและกันได้แต่สุดท้ายเสือสมิงก็สามารถเป็นฝ่ายชนะได้ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่า จนอีกฝ่ายหมดเรี่ยวหมดแรงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองเมื่อตายไป ฤทธิวิชาอาคมก็เสื่อมถอยลงไปด้วยก็เลยถูกเสือสมิงกัดฉีกกินเนื้อหนังโดยความสะใจ ผลของวิชาอาคมที่ทำให้ตนเองนั้นเป็นเสือสมิง และไม่สามารถจะควบคุมตนเองได้หลังจากที่กัดฉีกเนื้อหนังของคนกินเข้าไปแล้ว เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะกลายไปเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัวในที่สุด สิ่งที่พระอาจารย์รับรู้จึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้เกิดความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านต่อไปได้ท่านได้ปั้นควายธนูขึ้นมาตัวหนึ่งจากเทียนขี้ผึ้งทำพิธีปลุกเสกขึ้นมาด้วยพลังสมาธิจนเข้มขลังบริกรรมพร่ำบ่นคาถาเป่าพรวดพรวดกำกับลงไปอีกครั้งเพียงชั่วอึดใจก่อนที่จะขว้างออกไปในอากาศขณะที่เสือสมิงตัวนั้นกำลังกัดฉีกร่างของเหยื่ออยู่อย่างเพลิดเพลินจู่ๆสายลมก็พุ่งประทะเข้าไปวูบใหญ่จนร่างของเสือสมิงนั่นกระเด็นออกไปไกลเกือบ3 วา เพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่สายลมเท่านั้น กับมีร่างของควายธนูตัวดำมะเมื่อม มากับสายลมด้วย ที่ยืนจังก้าหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดอยู่แรงขวิดทำให้เสือสมิงถึงกับจุกเสียดไปทั้งล่างแต่มันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมองตาจ้องเขม็งด้วยความเครียดแค้น แล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่กันแบบไม่มีใครกลัวใคร ควายธนูที่เกิดขึ้นมาจากพลังสมาธิที่เข้มขลัง กับเสือสมิงที่อ่อนล้าจากการต่อสู้มาเมื่อพักใหญ่จากการที่มันกินเนื้อหนังของมนุษย์เข้าไปทำให้มันมีพละกำลังเพิ่มขึ้นมามากขึ้นสามารถที่จะต้านทานพลังของควายธนูที่เกิดขึ้นมาจากพลังสมาธิได้ มีเสียงการต่อสู้ร้องคำรามดังลั่นไปทั่วจนดังเข้าไปถึงในหมู่บ้านชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่าคงจะเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคม แม้ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในหมู่บ้านมาก่อนแต่ส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมกันเป็นอย่างดี เสียงการต่อสู้ของเสือสมิงกับควายธนู ดังอยู่พักใหญ่ๆสุดท้ายมันก็สามารถจะกัดขย่ำเหวี่ยงควายธนูจนหายลับไปในอากาศได้ จนหุ่นปั้นควายธนูมาหล่นตบอยู่ที่หน้าของพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ก็เลยคว้าเอาขันน้ำมนต์ที่อยู่ใกล้ๆสาดโครมลงไปที่หุ่นขี้ผึ้งควายธนูตัวนั้นจู่ๆควายธนูนั่นก็หายวับไปกับตา พุ่งพรวดย้อนกลับไปหาเสือสมิงตัวนั้นอีกขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินกับการกัดฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อควายธนูพุ่งเข้าไปปะทะกับร่างของมันอย่างจัง จนกระเด็นออกไปไกลกว่าเก่าปะทะเข้ากับต้นไม้เสียงดังสนั่น มีเสียงร้องคำรามลั่น ด้วยความเจ็บปวดและจุกเสียด ไม่ทันตั้งตัวก็ถูกควายธนูตัวดำมะเมื่อมพุ่งเข้าใส่อีกครั้งและกระเด็นไปกระเด็นมาอยู่หลายครั้งด้วยความรวดเร็วของควายธนูที่เพิ่มพละกำลังมากขึ้นกว่าเก่าจนไม่สามารถที่จะไหวตัวได้ทันลุกขึ้นมาก็ถูกขวิดกระเด็นไปอีกจนต้นไม้บริเวณนั้นล้มระเนระนาดเมื่อดูท่าว่าจะสู้ควายธนูไม่ได้สุดท้ายมันก็ลุกพรวดวิ่งกระโจนหนีหายเข้าป่าไปควายธนูก็หายวับไปในอากาศเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้กลับไปหาพระอาจารย์ ตามไปโผล่ที่เรือนของเสือสมิงจนเกิดมีเสียงการต่อสู้ระหว่างเสือสมิงกับควายธนูขึ้นอีกครั้งเสียงดังโครมครามลั่นบ้านไปหมดแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านโดยที่ไม่มีใครกล้าออกไปดูแม้แต่คนเดียว ไม่นานมากนักก็เงียบสนิทไป จนรุ่งเช้าชาวบ้านก็พากันไปดูที่เรือนของตาเผื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ ก็พบเข้ากับร่างของตาเผื่อนที่นอนตายอยู่กลางเรือนนั่นเอง ในสภาพที่เป็นคนครึ่งเสือ ดวงตายังแดงฉานค้างเติ่งอยู่แบบนั้นมีเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกและรูทวาร ไกลๆกันยังมีหุ่นปั้นควายธนูขี้ผึ้งตกอยู่ด้วยอีกหนึ่งตัว แม้จะรู้ว่าสิ่งที่เห็นนั่นเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมด้วยกันทั้งคู่แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นฝีมือของใคร จนเมื่อชาวบ้านพากันเข้าไปพบกับร่างของคนตายที่อยู่ในป่า ซึ่งได้มาเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน สภาพที่เห็นก็คงไม่ต้องบอกว่าถูกเสือสมิงของตาเผื่อนนั้นฆ่าตายและฉีกกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนไม่มีใครเห็นร่างของคนที่เป็นเมียที่ถูกฝังไปก่อนหน้านั้นก็ทำให้เข้าใจกันว่าคงจะถูกเสือสมิงตาเผื่อนฆ่าตายไปแล้วเช่นเดียวกันนั่นเอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของควายธนูขี้ผึ้งตัวนั้น ที่ตามมาฆ่าตาเผื่อนจนตายถึงเรือนแบบนั้นได้แต่ชาวบ้านก็ล้วนเข้าใจว่าคงจะเป็นผู้ที่หวังดีกับชาวบ้าน ไม่เช่นนั้นตาเผื่อนคงได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านขึ้นมาอีกหลายราย